สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง ZB Auto Reviews วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสนวัตกรรมการบินที่กำลังจะเปลี่ยนโลกไปตลอดกาลเครื่องบินพลังงานไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่โลกกำลังจับตามองนั่นคือ Electricity Aircraft I-PDVE 2026 เครื่องบินป้ายแสดงไฟฟ้าแรงสูง นี่ไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินธรรมดาแต่มันคือก้าวกระโดดครั้งใหญ่ของเทคโนโลยีอากาศยานที่ผสมผสานพลังงานสะอาดเข้ากับความล้ำสมัยของยุคอนาคต I-PDVE 2026 ไม่ได้ถูกออกแบบมาแค่ให้บินได้แต่มันถูกออกแบบมาเพื่อบินอย่างยั่งยืน ในโลกที่พลังงานฟอสซิลกำลังลดน้อยลง และการปล่อยคาร์บอนกลายเป็นปัญหาระดับโลก การพัฒนาเครื่องบินไฟฟ้าถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ และในปี 2026 นี้ I-PDVE จะเป็นเครื่องบินรุ่นแรกที่ถูกสร้างขึ้น โดยใช้ระบบไฟฟ้าเต็มรูปแบบ 100% โดยไม่ต้องพึ่งพาเชื้อเพลิงใดๆเลยทุกส่วนของมันตั้งแต่เครื่องยนต์ไปจนถึงระบบขับเคลื่อนถูกควบคุม ด้วยเทคโนโลยีแบตเตอรี่ล้ำยุคที่สามารถเก็บพลังงานได้มหาศาล เสียงของเครื่องบินรุ่นนี้แทบไม่มีเลย เพราะมอเตอร์ไฟฟ้าของมันทำงานเงียบ และราบรื่นอย่างไม่น่าเชื่อเสียง ที่ได้ยินมีเพียงสายลมที่แหวกผ่านตัวถังเครื่องบิน ซึ่งถูกออกแบบ ให้มีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานต่ำที่สุด เท่าที่เคยมีมาตัวถังผลิตจากวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ผสมไทเทเนียม เพื่อให้มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงทนทานต่อแรงดันอากาศ ดีไซน์ของ I-PDVE 2026 โดดเด่น ด้วยปีกแบบปรับมุมได้อัตโนมัติ ซึ่งสามารถขยับเปลี่ยนองศาตามทิศทางลม เพื่อให้การบินมีประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ว่าจะบินในระดับต่ำหรือระดับสูงก็ตาม ระบบนี้ถูกพัฒนาด้วย AI ที่สามารถเรียนรู้พฤติกรรมลมในแต่ละเส้นทางและปรับตัวแบบเรียลไทม์ ภายในห้องโดยสารนั้นสุดหรูและเงียบสงบจนคุณอาจลืมไปเลยว่ากำลังอยู่บนเครื่องบิน ที่นั่งทั้งหมดเป็นระบบ Zero Gravity Design ช่วยลดแรงกดทับบนร่างกายขณะบินไกลๆทุกที่นั่งติดตั้งหน้าจอทัชสกรีนขนาดใหญ่ ที่สามารถปรับโหมดแสงเสียงหรือแม้กระทั่งอุณหภูมิได้ตามใจผู้โดยสาร อีกหนึ่งนวัตกรรมที่น่าทึ่งคือ ระบบพลังงานหมุนเวียนในอากาศ หรือที่เรียกว่า Air Recharge System ซึ่งจะชาร์จแบตเตอรี่ระหว่างการบิน โดยใช้พลังงานจากแรงลม และแสงอาทิตย์เครื่องบินรุ่นนี้สามารถบินต่อเนื่องได้ถึง 2,500 กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง และสามารถชาร์จซ้ำได้ในขณะบินทำให้แทบไม่จำเป็นต้องลงจอดเพื่อเติมพลังงานเลย ระบบควบคุมการบินของ I-PDVE ใช้เทคโนโลยี Smart Pilot AI ที่สามารถประมวลผลข้อมูลการบินได้เร็วกว่ามนุษย์ถึง 20 เท่า มันสามารถตรวจจับพายุฝนฟ้าหรือการเปลี่ยนแปลงของความดันอากาศ และปรับเส้นทางการบิน โดยอัตโนมัติ เพื่อให้ผู้โดยสารเดินทางได้อย่างปลอดภัยสูงสุด น่าประทับใจไม่แพ้กันคือระบบขับเคลื่อนแบบ QUAD Electric Propulsion ที่ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าความเร็วสูง 4 ตัวทำงานร่วมกันด้วยสมองกลกลางเมื่อ 1 มอเตอร์มีความร้อนสูงเกินไปอีก 3 ตัวจะช่วยรับภาระทันที เพื่อให้แรงขับคงที่และประหยัดพลังงานมากที่สุด การออกแบบนี้ทำให้เครื่องบินสามารถขึ้นลงได้แม้ในรันเวย์สั้น หรือพื้นที่จำกัด เมื่อพูดถึงความปลอดภัย I-PDVE ไม่เคยประนีประนอมมันมีระบบตรวจจับความผิดปกติ 360 องศาที่สามารถตรวจสอบทุกมุมของเครื่องบินแบบเรียลไทม์ทั้งแรงดันโครงสร้าง และแรงสั่นสะเทือน ถ้ามีสิ่งใดผิดปกติ AI จะสั่งการแก้ไขทันทีหรือแจ้งนักบินสำรองให้เข้าควบคุม โดยอัตโนมัติ ในส่วนของการออกแบบภายนอกเครื่องบินรุ่นนี้ได้รับแรงบันดาลใจจากปีกนกเหล็กแห่งอนาคต มีลายเส้นไฟเลดที่ขอบปีก และลำตัวเพิ่มทั้งความสวยงาม และความปลอดภัยในเวลากลางคืนแสงไฟเหล่านี้จะเปลี่ยนสีตามสถานการณ์บินเช่นสีน้ำเงินเมื่อบินปกติสีเขียว เมื่อเข้าสู่โหมด Eco Safe และสีแดงเมื่อกำลังลงจอด หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของ I-PDVE คือระบบเชื่อมต่อแบบ 6G Aviation Network ซึ่งทำให้ผู้โดยสารสามารถดูหนัง 8K เล่นเกมออนไลน์ หรือแม้กระทั่งประชุมงานแบบเรียลไทม์ระหว่างบินได้แบบไม่มีสะดุดทุกอย่างรวดเร็วเหมือนอยู่บนพื้นดิน นอกจากนี้ผู้โดยสารยังสามารถสั่งงานทุกอย่างผ่านเสียงเช่น เพิ่มอุณหภูมิ 2 องศา หรือปรับไฟเป็นโหมดกลางคืน ได้ทันที I-PDVE ยังมีระบบสั่งงานผ่านแว่นตา AR ที่จะแสดงข้อมูลการบินความเร็วและวิวรอบข้างให้ดูเหมือนอยู่ในโลกเสมือนจริง แบตเตอรี่ของเครื่องบินนี้เป็นแบบ Solid State รุ่นล่าสุด ที่สามารถเก็บพลังงานได้มากกว่าแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนถึง 70%และมีอายุการใช้งานมากกว่า 10 ปีเต็มการบำรุงรักษาก็ง่าย เพราะทุกโมดูลสามารถถอดเปลี่ยนได้อย่างรวดเร็ว ในช่วงทดสอบต้นแบบทีมวิศวกรของ I-PDVE ทำการบินระยะทาง 1,800 กิโลเมตร โดยใช้เวลาเพียง 2 ชั่วโมงครึ่ง ซึ่งถือว่าเร็วกว่าเครื่องบินพาณิชย์ทั่วไปถึง 25%แต่ใช้พลังงานน้อยกว่าครึ่งหนึ่งนี่คือจุดที่โลกเริ่มตระหนักว่า อนาคตของการบินมาถึงแล้วจริงๆ ไม่ใช่แค่ความเร็วและพลังงานเท่านั้นที่ทำให้ I-PDVE โดดเด่น แต่ยังรวมถึงความเงียบสงบ และความสบายมันเหมาะสำหรับทั้งการเดินทางระยะใกล้ และระยะไกลเช่นจากกรุงเทพไปโตเกียว หรือจากปารีสไปลอนดอน โดยไม่ต้องเปลี่ยนเครื่อง หากพูดถึงราคาค่าตัวเครื่องบินรุ่นนี้ถูกคาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ 210 ล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่ใช้มันถูกออกแบบมาสำหรับสายการบินที่ต้องการลดต้นทุนเชื้อเพลิง และรัฐบาลหลายประเทศก็เริ่มแสดงความสนใจในโครงการนี้เพื่อใช้เป็นต้นแบบการบินในอนาคต ในด้านสิ่งแวดล้อม I-PDVE 2026 ช่วยลดการปล่อยคาร์บอนมากกว่า 80% ต่อเที่ยวบิน ไม่มีมลพิษทางเสียงทำให้สนามบินในเมืองใหญ่ สามารถเปิดให้บริการได้ตลอด 24 ชั่วโมง โดยไม่รบกวนชุมชน รอบข้างนี่คือก้าวแรกของท้องฟ้าที่สะอาดและเงียบสงบ ระบบลงจอดของมันก็ชาญฉลาดอย่างเหลือเชื่อมันใช้กล้องเรดาร์และเรดาร์ตรวจจับระยะสูง เพื่อให้ลงจอดได้แม่นยำแม้ ในสภาพอากาศที่มองไม่เห็นเลยก็ตามนักบินเพียงแค่ยืนยันการลงจอดส่วนที่เหลือ AI จะจัดการทุกอย่างอย่างสมบูรณ์แบบ ภายในห้องนักบินไม่มีปุ่ม และคันบังคับเหมือนเดิมอีกต่อไปทุกอย่างเป็นหน้าจอสัมผัสแบบโฮโลกราฟิกที่สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบตามความต้องการของนักบินได้แบบเรียลไทม์ข้อมูลทั้งหมด ถูกแสดงในรูปแบบ3มิติที่เข้าใจง่าย และตอบสนองทันที แม้จะใช้เทคโนโลยีไฟฟ้าแต่แรงขับของ I-PDVE นั้นทรงพลังอย่างเหลือเชื่อเครื่องบินสามารถทะยานขึ้นสู่ระดับความสูง 35,000 ฟุตได้ภายในเวลาไม่ถึง 5 นาทีความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 720 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเทียบเท่าเครื่องบินเจ็ตพาณิชย์ระดับกลางเลยทีเดียว สิ่งที่น่าทึ่งที่สุดคือการบังคับผ่านระบบควบคุมระยะไกลแบบดาวเทียม ทำให้สามารถควบคุม หรือปรับเส้นทางได้แม้ไม่มีนักบินบนเครื่องเป็นการเปิดประตูสู่ยุคใหม่ของเครื่องบินไร้นักบินพาณิชย์เต็มรูปแบบ และเมื่อถึงปี 2026 ที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการโลก จะได้เห็นการบินทดสอบต่อหน้าสื่อมวลชนทั่วโลก ณ สนามบินทดลองแห่งยุโรป ซึ่งคาดว่าจะเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ครั้งใหญ่ที่สุดในวงการการบินในรอบศตวรรษนี้ หลายคนอาจถามว่าทำไมต้องเป็น I-PDVE คำตอบคือเพราะมันไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่มันคือสัญลักษณ์ของความหวังต่ออนาคตของโลกใบนี้ ที่พลังงานสะอาดจะพาเราบินไปได้ไกล โดยไม่ทำร้ายสิ่งแวดล้อม ในท้ายที่สุดเครื่องบิน Electricity Aircraft I-PDVE 2026 ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความฝันของมนุษย์ในการบินโดยไม่พึ่งน้ำมันนั้นเป็นจริงได้แล้ววันนี้จากพลังแห่งไฟฟ้าสู่นวัตกรรมที่ยั่งยืนนี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่แห่งการบินไฟฟ้าที่เราทุกคนกำลังจะได้เป็นส่วนหนึ่งของมัน แล้วคุณล่ะพร้อมหรือยังที่จะขึ้นบินไปกับอนาคต ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง ZB Auto Reviews เพื่อไม่พลาดนวัตกรรมสุดล้ำจากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ